ตอนนี้กำลังอยู่ที่ National Park Arizona
พระอาทิตย์ตกมาทำอะไรเนี่ยกลางแดดกลางเขาเนี่ย เฮ้ย นี่ขนาดหกโมงเย็นนะเนี่ย ร้อนแดดแผดเผาพระอาทิตย์ดวงใหญ่เวอร์
ใช่ ไม่มีแบบนี้เลย ไม่มีที่กั้นด้วย ตกก็ตกไปเลย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
Horseshoe Bend
ดูไฟ ตรงนี้เป็นคลิปนะ หน้าผา น่ากลัวมาก นั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดิน ที่ Horseshoe Bend ดูตรงนี้ ไม่กล้าเดินลงไปเลย พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยไหม สุดยอดเลย คนเพียบเลย ตกแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว พระอาทิตย์ตกเรียบร้อย เป็นอันตก